ตือนภัยแจ้งข่าวสารต่อนะครับฝนยังถล่มหนักแถมมรสุมเข้ามากกว่า53จังหวัดนะครับที่จะโดนถล่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร80%รับไปเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะฉายในแต่ละพื้นที่เนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบบางจุดเนี่ยนะครับแทบจะเป็นลมแรงมีลูกเห็บด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเลยคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยนะประเทศไทยของเราไล่ตั้งแต่ ออตอนบนเลยนะครับฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือภาคกลางระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมน้ําป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้แหล่งน้ํานะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ําลําคลองอะไรต่างๆนานานะครับหลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในระยะนี้นะครับนอกจากนั้นก็ลามไปถึงพี่น้องทางภาคใต้นะครับคลื่นสูงประมาณ1-2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ ชาวเรือออกเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับทีนี้ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือมันมีเจ้าพายุไต้ฝุ่นโคอินุนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนเข้าฝั่งของจีนระหว่างวันที่6ถึง8ตุลาคมนี้แล้วก็จะอ่อนกําลังลงนะครับแต่เบื้องต้นได้รับการยืนยันมาจากกรมอุตุนะฮะว่าพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยขอให้ผู้เดินทางไปที่บริเวณดังกล่าวตรวจสอบอากาศก่อนออกเดินทางอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ชัดเจนนะชัดเจนทีนี้มาดูภาคเหนือครับภาคเหนือเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบเลยนะมีหมดเลยฮนะตั้งแต่แม่ฮองสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปูลำปางตากสุขโขท,ทยัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรชบูรณ์นะครับภาคตะวันออกสิงห์เหนือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะมีหนองคายบึงการอุด,ดอสรสกลนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินมุกดาหารมหาสนรคามนครราชสีมาภาคกลางนะครับก็ร้อยละแปดสิบแปดสิบของพื้นที่ นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบ,บุรีสระบ,บุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทร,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 รสาครภาคตะวันออกมาเต็มเหมือนกันนะครับก็คือนครนายกปราจีนฉะเชิเงเซาชบุรีระยองกานทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดภาคใต้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะฮะก,ก็แทบทั้งนั้นเลยนะฮะฝั่งตะวันออกเนี่ยภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็โดนเต็มเต็มเหมือนกัน,นร้อยละแปดสิบนะฮะกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ร้อยละแปดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับจากสภาพอากาศเช่นนี้ นะช่วยบอกต่อช่วยแชร์กันออกไปแจ้งเตือนข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ชีวิตและประมัดระวังชีวิตของตนเองนะครับแต่ที่แน่ๆชาวกรทมและปริมณฑลวันนี้โดนไปร้อยละแปดสิบวันศุกร์ด้วยนะครับอืมวันศุกร์ด้วยวันศุกร์เพิ่งต้นเดือนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้นะฮะว่าจะต้องจัดเตรียมสถานการณ์เตรียมชีวิตกันอย่างไรแต่รับมือให้ดีแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ เด็กน้อยที่อ่อนการเมืองอาจทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมากกว่าขิงแก่ที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวโอ้โหคุณผู้ชมครับเจ็บจี๊ดสิครับเจ็บจี๊ดไหมนี่คุณสิทธาที่วาวรีนะครับออกมาต่อโต้กลับหลังจากที่พลตำรวจเอกเสวีดดพิสุทธิ์เตมียาเวทเนี่ยนะครับพูดถึงเยาวชนนะพูดถึงคนอายุ18ปีนะครับเรื่องของการไปเลือกตั้งนะครับว่ายังยังไม่มีวิจารณญาณ นะครับเพราะว่ายังของเงินจากพ่อจากแม่อยู่เลยพูดในํำนองว่าตําหนิอ่ะบอกว่าเลือกตั้งอ่านไม่ขาดดูไม่เดียอะไรประมาณแบบนั้นเนี่ยนะจนทําให้ทุกคนเนี่ยก็สะดุ้งในตรกกะที่พูดกันออกมาหนึ่งในนั้นก็คือคุณสิทธาแกทนไม่ไหวนะฮะออกมาโต้ทันควันบอกว่าเด็กเหล่านี้เลือกใครก็ไม่รู้เข้าสภาประเทศชาติวุ่นวายแต่เมื่อเด็กชนะที่หนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลเขาก็ให้ท่านเสรีเป็นรองนายกเพื่อหวังจะมีผู้ใหญ่ที่เขาไว้ใจได้เข้ามาช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง พอถึงผู้ใหญ่เข้ามาจัดตั้งรัฐบาลบ้างเขาก็โคต้าไปต่างตอบแทนกันเองโดยไม่สนใจระบบคุณธรรมความดีวัดที่การเมืองเหลวแหลกมากๆเด็กน้อยที่อ่อนการเมืองอาจทําประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากกว่าขิงแก่ที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวก็เป็นไปได้โอ้โหแรงแรงจริงๆ คุณผู้ชมครับล่าสุดแจ็ควัชระเพชรทองมายังไงครับบุกไปที่สภาเอารูปแล้วก็ลักษณะาการแชทพูดคุยอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเป็นรูปของคุณทักษิณน,นะครับที่เล่นน้ากับเด็กคนหนึ่งถูกระบุว่าเป็นหลานอยู่ในอยู่ในสระน้ําแล้วก็งงกันว่าไอ้มันเป็นรูปเก่ารูปใหม่รูปอะไรยังไงเพราะทุกวันนี้คนก็สงสัยว่าคุณทักษิณยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตํารวจจริงหรือไม่นะครับแล้วถ้าเป็นโรงพยาบาลตํารวจแล้วมันจะมีสระน้ําได้ยังไงหรือว่าเป็นภาพเก่านะครับ ก็ถามไปนู่นเลยนะฮะก็คือถามไปยังบิ๊กต่อเลยนะฮะพลตำรวจเอกต่อสักสุขวิมลต์ต้องออกมาอธิบายอีกแล้วละสี่สิบกว่าวันแล้วนะที่คุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตํารวจแล้วก็ยังไม่มีคนทราบข้อมูลเบื้องหน้าเบื้องหลังถามใครมันก็ไม่ได้มีคําตอบที่ชัดเจนก็เลยตัดสินใจแอเอารูปนี้แหละที่เป็นข้อสงสยัยไปยื่นให้กับกรรมธิการตํารวจเนี่ยช่วยตรวจสอบกันสักหน่อยนะครับว่าความจริงแล้วสถานการณ์ของคุณทักษิณณขณะน,นี้ยังคงอยู่ที่ชั้น14โรงพยาบาลตํารวจเนี่ยใช่ไหม แล้วภาพที่ออกมาในขณะนี้อุงอิงก็จะตอบไม่ดีที่สุดนะฮะก็น่าจะออกมาชี้แจงให้กับสังคมได้รับทราบครับร้องเรียนมาผมจึงนําส่งไปยังคณะกรรมธิการการตํารวจสภาผู้แทนร,ราษฎรเพื่อขอให้พิจารณาศึกษาหาข้อเท็จจริงในกรณีนี้และขอทราบว่าที่ผ่านมามีนักโทษเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตํารวจแล้วกี่รายขอทราบชื่อค่ารักษาพยาบาล ค่าห้องพักเก็บค่าใช้จ่ายที่หน่วยราชการใดและขอให้สอบถามพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าสระว่ายน้ำดังกล่าวนี้ตามที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรลงไปเล่นน้ำนี้อยู่ชั้นใดของโรงพยาบาลตำรวจและสาไฟฟ้าที่ปักอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำนี้อยู่บริเวณชั้นใดของโรงพยาบาลตำรวจ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ําหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจดีเลยครับ e a s y Coffee ที่ผมแนะนํามาโดยตลอดนะครับปกติราคา590บบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้กล่องละ390บาทด้านในมี1 0ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ l ลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ e ี s y New e a s y ยุคนหรือว่า Normal ยุคนนะครับโดยเฉพาะ n o r m มัยุคนกับอ a s y ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจําการอยู่ที่นั่นก็ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับก่องละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจําหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590ขายแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหชุดมี1 0ซองนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ678เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน้นๆไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะคุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกําลังกายเลยนะครับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดียวประดาวไม่ได้กินประเดียวประดาวท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกําลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทํางานเยอะนอนก็นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้าหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ําตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่ แพ้นมีต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ําหนักของผมและผมก็ทําให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ําหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง easy coffee นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละก,กําลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบํารุงสายตาบํารุงระบบประสาทบํารุงสมองบํารุงระบบโลหิตนะครับครอบจัก,กรวาลเลยทีเดียวสําหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทํางานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 องเห็นไหมฮะผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นนะคือหลังจากที่ดูแลไม่ให้อ้วนลว ไม่ให้อว้วนละอาบเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสําสหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของอ่มลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบญญพพรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นํามาก่อนเลยถังเช่าโอ้อันนี้ขึ้นชื่อลรือชาอยู่แล้วเห็ดลิ้นเจอเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมาตาเกะเห็นไหมฮะ นี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้ําหนักเ่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหม นะผ่านอโยองอยองตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390กหนึ่งกล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือในอินบ็อกซ์ของข้อความเพจ normal ยุคน easy ยุค o หรือแม้กระทั่ง easy new นะครับผมยุคคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกิน5 6 7เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปรัก นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินก่อนตัวเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมตรงนี้นั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ e ีซี่คอฟฟีที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านั่แหละ ผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก,ก,ก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ําหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโวนะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะๆอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก EC Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ EC Coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งอินบ็อกซ์ลิงไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กัาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับก็ต้องหาไรายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีไรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ